ครับสวัสดีครับ พบกับผมทองสุขนกเขาใหญ่เมืองแพร่ คือเก่าแล้วครับ ผมมาต่อนก กะเบิ่งสภาพไม้ครับ ไม้กะจี ซ้ำๆกันแหละครับ เพราะว่า มานำนก ขล่มตัวหนึ่ง เมื่อวานนี้ มาลงกับบ่ได้ ผมเอาแต่ว่าผมเอาไอ้ นกไม้เจ้าบังเกอร์ลงดินได้อยู่แต่ว่าบ่แม่นโตนะครับ คนละโต มันมีตัวเสียง กลางๆเสียงกันนี่ คารมดีดี ว่าน เนาะพระเจ้าก็ทางสัญจรไปมาแล้วครับ กะบ่เป็นหยังครับ ผมมาครับ เจ้าขมาน แล้วก็ผมเอานกไม้มาลองมึงสิเป็นจังได ลุ้นมึงครับ คาดว่าคำหมานผมจะไปขึ้นพุ่น ผมจะเอานกไม้ไปขึ้น ต้นขี้เหล็กฟังพุ่นครับ มาลุ้นมึงครับอาจารย์สิเป็นจังไดไม้นี่ เฮ็ดโตเฮ็ดแต้มได้บ่ ครับลุ้นมึงครับอาจารย์ แบตสิเบิดผมเปลี่ยนก่อนแบตก่อนแน่ๆมาพอดีมาพอดี มาถึงหัวแล้วเฮ็ดจังได๋หั่น แบตสิเบิดเพราะแบตครับ แบตใส่โดนล่ะ เอา ลองเบิ่ง กันสิเปลี่ยนนี่ย่านบ่ทันย่านเทื่อมันโดดลง เฮ้ยโวยลงโวยลง โวยไว้ โดด โดดใส่ โดดใส่เฮ็ดหยังอยู่ ไว้แบตสิเบิด มันสิบ่เห็นช็อตเด็ด โดดใส่ <laughs> เขาโดนหลายลอยเบิดล่ะ นกต่อกระลงกระดิก ของดากก็จอดนกต่อก็ได้ โดดลงไป โดดลงมาไกลแล้วนะใกล้แล้วนะ จังได นั่นแล้ว โดดใส่บาด มันลีลาแท้เนาะ โดดใส่เป็นหยัง เบิ่งคักๆ <laughs> ช่างมันเบิ่งคักเฮ้ย โดดใส่ กลมซองกลมซองอยู่ หนีซ้ำ เดี๋ยวเบิ่ง
หน่อยเดียวนึง
บาทนี้
บาทนี้
บาทนี้ละ
บ่ได้ ลงยูทูบ
ลงฮอดคน ลงฮอดคนเพิ่นเด้อนี่เด้อ เอาลงนำอยู่ได้นี่ รุ่นนกนำกันนี่
มันบังอันนี้นะ มันบังอันขวนใหญ่นี่ทางขวาหน่อยหนึ่งนี่
แม่นแม่นนั่นมันยืน
บ่บังอันนี้มันอยู่ซั่น
บ่คันมันมีห่มบังๆสิบังๆจักหน่อยมันก็สิสะท้อนมันก็สิเห็นชัดอยู่ดอก อันนี้มันพันมือหนึ่งพันจับโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะ
เดี๋ยวมันเซา
นั่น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 
มันเซาคู่มันแนมหน้าแนมหลังมันก็
เอาอันคลิปอันคลิปเสียวลงเสียวซ้ำนี่อันเห็นกันนั่น <laughs> แต่ว่าอันลุ้นไปนำกันเรื่อยๆเฮ็ดจังได๋มาลุ้นนกนำกันเด้อยู่บึงกาฬ มันสองมือมันจับบ่ถนัด <laughs> ครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ เอาคำหมานไปขึ้น พอดีน้องทั้งบึงกาฬโทรมา มาลุ้นนกนำกัน <laughs> กับน้าภูวดลทองท่าครับ เพิ่นโทรมาเล่นพอดี กะลุ้นนกไปนำกัน ลุ้น พอดีเพิ่นกะยาก กะตัดสาย บ่ทันเห็นช่วงนกถืกซ้ำ มาผมเอา นั่นครับ โทรศัพท์ เอ้ย โทรศัพท์วะ แบตกล้องมันสิเบิด ผมก็เลยเปลี่ยน มันเข้าโดนไรครับ เข้าว่ามันสิเป็นชั่วโมง เข้าแบบโดน แบตสิเบิด ผมก็เลยเปลี่ยนแบต ยังว่าถอดแบตเปลี่ยนโดดบาบเลย โอ้ย ได้ช็อตเด็ด เอา เสียงบ่ใหญ่ปานใดก็เสียงหลากๆ ม่วน เสียงม่วนอยู่เด้ เป็นจังใด เบิ่งโตมันกันนะ โอ้ นก เว้ย นกคือหัวงามเลย บู๊ แข้งบักใหญ่ แข้งบักใหญ่สั้นๆ แข้งแตกเด้อตัวนี้ ตาย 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 มันงามเด้อ เอ้า ไปเบิ่งโตมันอยู่รถพุ้นครับ นกตัวใหญ่ครับ แข้งแตก แข้งโง่ลงโหง นกโทนงามอยู่ เป็นหัวยาวๆ เอ้า ดิ้น ปาบปาบ โตมัน นก ผมว่านกใหม่เด้อครับ ผมมาฝึก <laughs> เอามาฝึกนำ บ่เอาลง บ่เอาลงตั้งดินครับ ย้านมัน ย้านมันอันตราย มันเขาเจ้าฉีดยาฆ่าหญ้าฆ่าหยังครับ เบิ่ง ให้บายเบิ่งกันนะ มาโพดแต่เก่า กำเหลือมือพุ้นน่ะ ปาดโธ่ ตัวใหญ่ โอ้ เอ้า เจ้าคำหมาน หมานอยู่ดอก ว่าแต่เขามารวม เอ้า แม่นหยังคำหมาน ปีกเป็นหยังคือเป็นเนี่ย เบิ่งให้เบิ่งเนี่ย คือมันเป็นธรรมชาติบ่ คือเป็นปีกดำๆ ลงมา บ่เบิ่งจักเทื่อเด้ เบิ่งให้เบิ่งแน่ อ๋อ ขนปีก ว่าแม่น <laughs> สายดุ สายโหด <laughs> คำหมาน อ๋อ อ่ะ อยู่นี่ อ่ะ เบิ่งโตมัน นกตัวใหญ่เด้อครับ จับเหลือมือพุ้นละ หางก็ปกติ ปีกก็ปกติ แต่ว่างามพะโล้แหม ลายแหม ขนหักก็บ่สั้นดอก ขนก็ได้ งามอยู่ดอก งาม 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 หัวนี่ติ เป็นหัวยาวๆ นั่น เอ้า เบิ่งแข้งเบิ่งติ แต่อ่อนซ้อน แข้งบักใหญ่ สั้นๆ แข้งสั้นจุกุครับ แข้งยาวส่ำเล็บมือนี่ครับ ส่ำ ธรรมดามันต้อง นี่ครับ เบิ่งเอา แข้งความยาว ความสั้น แข้งนี่สั้นคักครับ <laughs> เล็บมือดำๆ นี่เราโซ่ <laughs> เอ้า เก็บตัวมัน ถุงเฉลยก็สิเป็นแบบนี้ครับบาน ว่าถุง นั่น เขาเจ้ามา ขอแบ่งนกนำนะครับ แล้วเลย เพิ่นบ่ทันเอาถุงมาคืน <laughs> ผมมาเอานกบักหลายตัวหนึ่ง บ่เอาถุงมานำ บ่เอาแนวมาใส่ ผมก็เลยใส่ถุงให้ ก็สิเก็บไว้ในนี่ละ ถุงเฉลยคือเก่าละ ตัวนี้ก็ได้ ปิดให้ออกซะละ <laughs> นี่ครับ <laughs> ถุงใส่เฉลย อ่ะ เปิดให้เพิ่นอยู่นี่แหละครับ เอ้า มาตรฐาน สายหมานคือเก่า ครับกะ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่อ้ายน้องคือเก่าแหละครับที่ให้เกียรติเข้ามาชม ช่องทองสุขนกเขาใหญ่เมืองแพร่มาโดยตลอด นะครับ ฝากบอก กับ อาจารย์ บางท่านเพิ่น คอมเมนต์มานะครับ เพิ่นว่า คือบ่เอาเบอร์โทรลงแนวซั่น มันเทื่ออยากโทรก็บ่มีเบอร์โทร คือบ่เอาเบอร์โทร เบอร์โทรนี่สิอยู่ด้านล่างซ้ายนะครับ ที่เป็นลิงก์อยู่นี่ ที่ผมเฮ็ด มามันก็สิมีชื่อช่อง ชื่อเฟซ แล้วก็เบอร์โทรครับ ที่ผมเฮ็ดขึ้นตัวแดงๆ ยืด ขยายขึ้นครับ เพราะว่าถ้าผมเฮ็ดใหญ่ๆ แล้วมันก็ไปเกะกะ มันไปขวาง กับการ เบิ่งการชม วิดีโอนะครับ มัน ผู้บางคนเพิ่นก็บ่มัก บ่อยากให้มีแนวมาเกะกะล่ะ ในความคิดของผม ผมก็คิดว่าจั่งซั้น ก็เฮ็ดส่ำนั้น แต่เฮาก็เคยยืด เอามือแตะเข้าไปแล้วก็ยืดขึ้น มันก็สิเห็นชัดนะครับ นั่นแหละครับ เบอร์โทรอยู่นี่ครับ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบบุญขอบคุณคือเก่าแล้วครับ พ่อแม่อ้ายน้องที่ให้เกียรติเข้ามาชมช่องทองสุขนกเขาใหญ่เมืองแพร่มาโดยตลอด ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ